มาต่อเพื่อนๆแบ่งปันมาถึงว่าทำไมนะ ครอบครัวบางครอบครัว ผู้หญิงกับผู้ชายเป็นแฟนกันอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคู่ผัวเมีย บางคนนะทำไมแสงมันถอนแล้ว บางครอบครัวทำไมแบบมีแต่ความสุขความเจริญเงินมีเหลือกินเหลือเก็บ เพราะเขาพูดกันดีๆค่ะนะคะ พูดกันดีๆ ไม่ค่อยมานั่งทะเลาะกันหรอก ต่างคนต่างหาต่างเก็บช่วยกัน ชีวิตของครอบครัวคนนั้นถึงเจริญรุ่งเรือง เราก็เลยกลายมาเป็นคิดกับตัวเองแล้วว่า แฟนน่ะมันให้เงินมาอะไรเยอะแยะมากมาย รอบนี้ถ้าตั้งใจเก็บเงินนะ จะไปออมทองส่วนหนึ่งเก็บประจำส่วนหนึ่ง เก็บเพื่อเขาส่วนหนึ่งด้วย เพราะเขาเป็นคนหาเงินมาให้เราใช้ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่โทษแฟนอยู่ตอนนี้ว่าชีวิตที่มันเป็นแบบเนี้ย เพราะผัวกูนั่นแหละ ไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ แต่มานั่งคิดอีกทีถ้าแฟนใครที่แบบให้เงินแฟนเยอะๆอะผัวเราให้เงินเรามาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆเห็นบ่พี่น้องเขาเจ้ามีรถหรูนั่งพุ่นน่ะ เพิ่นน่ะเพิ่นย่างจับมือกันพุ่นเด้พี่น้องมึงเห็นบ่ข้อยยินดีกับเพิ่นนะข้อยก็อยากให้ผัวข้อยเฮ็ดแบบนี้ล่ะ เห็นบ่จริงๆอ่ะ ไม่ต้องให้บอกดอกพี่น้อง คันเขาฮักเฮาอีหลีบ่แม่นมีแต่ด่ามีแต่จ่มว่าข้อยข้อยก็บ่มักข้อยบ่มีความสุขเลยบอกเลยที่ผ่านมา กับผัวข้อย แต่ข้อยก็พยายามเข้าใจมันนั่นล่ะว่ามันเครียด ว่ามันเครียด กับการหาเงินเลี้ยงครอบครัวจั่งซี้ล่ะ เบิ่งในโบสถ์ในวัดบ่ได้ย่างเข้าไปกราบเพิ่นเดี๋ยวสิพาไปกราบเด้อพี่น้องไปบ่ เดี๋ยวพาเข้าไปกราบในโบสถ์อะโบสถ์เล็กๆเองนะได้เบิ่ง ตอนแผ่นดินไหวเพิ่นมันต้องเอียงแน่เลยดูเลยว่ามันเอียงแหมพี่น้อง ตอนแผ่นดินไหวสงสัยมันเอียงล่ะพี่น้อง เห็นบ่ห่างเที่ยข้อยเห็นคู่นะข้อยบ่อิจฉาดอกข้อยบ่เปรียบเทียบดอกพี่น้องแต่ข้อยยกตัวอย่างให้ฟังว่า ผู้หญิงทุกคนเขาก็ต้องการแบบนี้แหละผู้ชายบางคนอุ้ยจับมือผู้หญิงจูงเดินมือไปอย่างงู้นอย่างงี้ แต่ตั้งแต่มีลูกผัวข้อยก็ take care แต่ลูกข้อยพู้นน่ะ บ่ค่อย take care ข้อยจริงๆแล้วผู้ชายมันต้องอยู่ข้างๆผู้หญิงแล้วลูกก็อยู่ข้างๆเดินไปไหนมาไหนด้วยกันนะคะอย่างเงี้ยก็จะดีมากแต่ว่าข้อยก็ บ่ได้บังคับเขาดอกเขาบ่มากับข้อยข้อยก็มาของข้อยเอง ข้อยมานั่งอัดคลิปเอง หาเงินเองให้ได้ดีกว่ากลับมาเป็นคนคนหนึ่งที่เราเคยหาเงินได้แหละเพื่อนๆนะ นี่ก็เป็นคนหนึ่งที่เรียนจบหาเงินเองเลี้ยงตัวเองนะ พอแม่งคิดหาแต่เรื่องความรักชีวิต ไม่ค่อยเจริญเลยอ่ะก็เลยหยุดเลยค่ะตั้งแต่สมัยทำงานที่ได้เงินเยอะๆเนาะให้เดือนละ20,000อย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆไม่สนใจเรื่องความรักเคยแม้แต่อธิษฐานด้วยซ้ำว่าขอเจอแฟน ดีๆกับเขาบ้างเพราะว่าเจอแต่คนที่ไม่จริงใจมาเยอะอย่างเงี้ย ผ่านเวลา มาเป็นปี2 ปีอ่ะเพื่อนๆ ถึงพ่อเจอพ่อของลูก คบกันไปนานรักกันจนแบบเข้าใจกันอ่ะค่อยตัดสินใจมีลูกเนาะแต่เขาก็เวลามีลูกมีอะไรเขาก็ดูแลเราอย่างดีแหละเขาก็ทำให้เราเห็นว่า เขาเป็นผู้ชายที่ ดูแลเราได้เขามีความรับผิดชอบนะ ก็เลยเข้าใจว่าเพื่อนๆหากเพื่อนๆนะแฟนกำลังเครียดกำลังบ่นอะไรอยู่ก็แล้วแต่อะถ้าเราจะทิ้งเขาไปอ่ะถ้าเขาเครียดนะ เราก็อย่าทิ้งเขาเพราะว่าเขาบ่นเขาว่าเราเลย เพราะว่าบางทีเขาอาจจะเครียดจริงๆนั่นแหละ เราก็ให้อภัยเขา แล้วก็เข้าใจเขาค่ะ ว่าที่เขาบ่นว่าเราเนี่ย ที่เขาเครียดที่เขาด่าเราอ่ะจากที่เขาไม่เคยด่าเราเลยเนาะนะเหมือนครูเนี่ย แฟนมันไม่เคยด่ากูเลยนะมันด่าว่ากูเงี้ยจนกูโกรธมันอ่ะกูน้อยใจมันกูไม่ชอบกูจน เคยไปพูดกับเพื่อนรู้จักกันสนิทกันอย่างนี้แหละ จนอยากจะเลิกอ่ะ แต่พี่เขาก็ปลอบใจว่าเฮ้ยมึงนึกเห็นลูกบ้างถ้ามึงจะ